สวัสดีครับผมอดิเทพนะครับชื่อเล่นชื่อเอนะครับตัวแทนจาก president biotech หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ต้าถงของเรานะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อำเภอลานสักนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็เดินทางจากกรุงเทพมานะครับผมวิ่งเส้นสุพรรณ นะครับวิ่งเส้นสุพรรณมาก็ใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณ3ชั่วโมงนะครับวันนี้เรามาเจอกับพี่นิธิรุต
ครับ
นะครับเจ้าของสวนอินทผลัมนะครับของเรานะครับมาดูนะครับว่า ปัญหาที่เขาเกิดขึ้นในการปลูกอินทผลัมเมื่อก่อนนี้มีปัญหาอะไรบ้างแล้วตอนนี้หลังจากที่เขา เอาปุ๋ยต้าถงของเรามาใช้เนี่ยมันแก้ปัญหาที่เขาเคยเจอได้อย่างไรบ้าง
สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยเราปลูกอินทผลัมเรานำต้นใหญ่มาปลูก นะครับ จากแลบ เป็น อินทผลัมชนิด เฉพาะเพาะเนื้อเยื่อ นะฮะจากแลบ DVD แล้วเสร็จแล้วก็เรามาปลูกเอาต้นใหญ่มาปลูกปุ๊บเนี่ย เมื่อปี 2561 หลังจากนั้นก็ประมาณ 8 เดือน ลูกก็จะออกผลพอออกผลมาปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่ปุ๋ยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เรียนรู้ ก็โดยการใส่ปุ๋ยเคมี นะครับ พอเสร็จแล้วพอลูกออกผลมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าฤดูการเก็บเกี่ยวเดือนกรกฎาคม ลูกเริ่มเหี่ยว นะครับไม่ใช่เหี่ยวขอโทษนะหลุดร่วงอ่ะคือหมายถึงว่าจะไปซาวตามใต้กกอะไรต่ออะไรเงี้ยสมมติว่าเราขยับอย่างเงี้ยมันไม่ได้เลย เราซาวอย่างเงี้ย มันจะร่วงมันจะหลุดหมดเลย มันจะหลุดหมดเลยนะหลุดมาหมดแล้วเสร็จแล้วก็เราจำเป็นต้องตัดขาย พอตัดขายเสร็จแล้วเนี่ย พอไปทิ้งได้วันหนึ่งเหี่ยว เราก็ปัญหานี้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเผอิญ ผมไปเจอท่านชยุทธท่านประธาน president นะฮะท่านประธาน president แล้วเสร็จแล้วก็ท่านก็ คุยเรื่องนี้คุยเรื่องปุ๋ยเราก็เลย ไปเอามาเมื่อเดือนเมษายน นะเอาปุ๋ยมาทดลองใส่ไม่ทดลองคือใส่ต้นละ5 โล5 โลนะครับต้นละ5 กิโลนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ใส่อะไรเลยยาก็ไม่ได้ฉีดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ฉีดหมดแล้วเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็เติบโตมาลูกก็จะเห็นชัดนะครับลูกจะโตเร็วมากและสุกก่อนคนอื่นด้วย นะครับ อันนี้ผสมพันธุ์เมื่อวันที่14 กุมภาที่ผ่านมานะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยเราก็ เลี้ยงดูแบบว่า คือใช้ ปุ๋ยอะไร ปุ๋ยหมักอะไรต่ออะไรทั่วไปเนี่ย พอเสร็จแล้วหลังจากผสมพันธุ์แล้วเนี่ยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราก็ เอาปุ๋ยของต้าถงเนี่ยมาใส่ นะครับ 3-4 เดือน5 เดือนมาเนี่ย อายุมันจะประมาณ5 เดือนนะครับ จะสังเกตดูง่ายว่าเขย่ายังไงขั้วก็ไม่หลุดนะครับขั้วก็ไม่หลุดลูกก็ไม่ร่วงขั้วเหนียว แล้วลูกใหญ่โตเร็วมากนะฮะแล้วลำต้นจะถีบตัวสูงเร็วนะฮะถีบตัวสูง ที่สำคัญก็คือรสชาติเนี่ยนะครับรสชาติเนี่ยหวานนะครับหวานคือ ตอนนี้ขนาดน้ำมันสุกไม่เต็มที่เนี่ยคาดว่า คาดว่าน้ำตาลเนี่ยจะคิดว่าน่าจะประมาณสัก30กว่า บิกน่าจะได้ประมาณนะฮะยังไม่ได้ลองวัดดูเพราะมันยังมันสุกไม่เต็มที่นะฮะ ครับก็ ยังไงอ่ะ จากการเปรียบเทียบ ที่เราไปทดสอบนะครับที่เราทานของเราแล้วเมื่อวานนี้ เราไปดูสวนที่เขาใช้อินทรีย์นะครับ เปลือกหนา ไปใช้อินทรีย์แล้ว ปรากฏว่าเปลือกหนาแล้วเสร็จแล้วก็ลูกใหญ่
เคมีครับเขาใช้
เขาขอโทษเขาใช้เคมีนะครับเขาใช้เคมี ก็สวนข้างๆกันเนี่ยฮะก็เปลือกหนาของเรานี่เปลือกบาง กรอบนะฮะ เนี่ยคือ เนี่ยยังไม่เต็มที่นะฮะ กรอบครับ นะฮะหวานครับ อันนี้ยังสุกไม่เต็มที่ก็ประมาณสักอีกสัก15 วัน15 วันนะฮะ
ต้นนี้เนี่ยอายุประมาณกี่ปีได้แล้วครับ
ต้นนี้ มีลูกเป็นปีที่2คือเราเอาต้น3 ปีมาปลูกก็ประมาณต้นนี้ก็ประมาณ
อ๋อ
4-5 ปีเข้า5 ปี นะครับ แต่ถ้าต้นเล็กเนี่ยเราเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเล็กเลยเนี่ย2 ปี 8 เดือนก็มีลูกแล้ว นะฮะ
ความต่างระหว่างอินทรีย์ธรรมชาติเนี่ยครับปุ๋ยกับเคมีที่เคยใช้มาเนี่ยมันต่างกันตรงไหนครับผลผลิตหรือว่าความแข็งแรงหรือว่ารสชาติครับโดยรวม
ที่หลักสำคัญคือรสชาตินะฮะรสชาตินะครับถ้าอินทรีย์เนี่ยรสชาติจะหวานหวานแบบธรรมชาติหวานชุ่มชื่นแบบธรรมชาติถ้าอินทรีย์ปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของเปลือกหนา มันไม่กรอบเหมือนแบบนี้นะฮะไม่กรอบเหมือนอินทรีย์ นะครับ เนี่ยความแตกต่างกันแล้วแต่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราแก้ปัญหาเรื่องขั้วเหนียวเนี่ยแก้ไม่ได้ เรามีปัญหา เราซื้อไอ้นู่นไอ้นี่มาผสมให้มันคง อะไร ให้มันโตให้มัน เข้มแข็งนะฮะ ไม่ให้มันเหนียวไม่ให้มันเปราะบางเนี่ย ปรากฏว่า พออันนี้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันจบเลย ต้าถงจบเลย นะฮะ มัน แล้วเราก็ สังเกตดูนะครับเวลาใส่ไปแล้วเนี่ย ในพื้นดินเนี่ย ไส้เดือนมา เผอิญผมทำ2ที่นะครับที่จังหวัดเลยเนี่ยตอนเช้าเราก็นั่งดูว่าเอ๊ะไก่มันเข้าไปคุ้ยเขี่ยในใต้กกเนี่ยคุ้ยเขี่ยในใต้กกเนี่ยหาอะไรต่ออะไรกินปรากฏว่าเราไปดูข้างแล้วมันมีหนอน ตอนแรกเราก็ไม่รู้มันมีหนอนปรากฏว่าไก่เนี่ยไล่จิกกันไล่ตามกันปรากฏว่าอีกตัวนึงเนี่ย จิกไส้เดือนอยู่ แล้วอีกตัวไล่ตามไปเราก็ไปดูข้างล่างปรากฏมันก็ผมก็ตกใจนะครับตกใจก็ถามโทรไปถามบริษัทถามว่าเอ้ยคุณเอ๋ปุ๋ยมันทำไมมีหนอนนะ <laughs> เราก็ตกใจคุณเอ๋ก็บอกว่ามันปรับอะไรนะระบบนิเวศมันจะกลับคืนมาเพราะว่ามันจะมีหนอนมีแมลงเข้ามาตรงนี้ไส้เดือนมันก็จะกลับมาสภาพเดิมนะฮะ
ไก่ก็
ครับ
เพราะ
เป็นตัวทำลายตัวธรรมชาติ
ไก่ก็เป็นตัวทำลายธรรมชาติตัวหนึ่ง
อืม
ครับ ธรรมชาติ
เพราะจากเดิมเนี่ยถ้าใช้เป็นพวกเคมีภัณฑ์มันจะไม่
ครับ
มีพวกแมลงพวกนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีพวกนี้เข้ามาเลย
มันรู้ว่ามีของกินอ่ะมันก็มาคุ้ยมาเขี่ย
อ๋อ
ครับ
กิน
อืม
ก็เป็นการกำจัดศัตรูพืชโดยธรรมชาติ
นี่คือจุดเด่น ของเขา
ครับ
นะฮะ โอ้เนี่ย สักระยะหนึ่งถ้าดูใกล้ๆนะครับถ้าดูใกล้ๆเนี่ยน้ำตาลจะเริ่มแตกลูก จะลาย ลูกจะเริ่มลายแล้ว น้ำตาลจะแตก แล้วลายแล้วก็ความหวานก็จะมานะครับ นะฮะ
สาน้ำตาล
น้ำตาล แล้วที่ผมลืมบอกไปที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือผมลองชิมแล้วทุกต้นเลย ปกติแล้วลูกเขียวๆอย่างเงี้ยยังไงก็ฝาดครับ
ครับ
ลองไปเด็ดดูได้เลยลองไปเด็ดดูต้นที่ยังเขียวยังมีนะครับกินไม่ฝาด สามารถเอาไปตำส้มได้สบาย ลูกเขียวๆไม่ฝาดนะฮะ
ชิมเลยครับ
ชิมเลยครับ
<laughs> ชิมเลย
ลองลูกเขียวเด็ดดู
เอาลูกเขียวเลยนี่เขียวปัดเลยนะ
ลองเด็ดลูกเขียวดู นะ
ชิมเลยนะ
ลองดูว่ามันปกติมันต้องฝาดฮะ รสชาติเฉยๆไม่หวานแต่เฉยๆ นะฮะ มันไม่หวานแต่มันเฉยๆ ความหวานจะไม่ค่อยมา
มันจะอยู่กระบวนการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล
มันจะอยู่กันเนี่ยตรงเนี้ย
จากแป้งเป็นน้ำตาล
ก็ยังแปลกอยู่เหมือนกันว่า
ปกติมันจะติดฝาดนะ
ปกติมันต้องติดฝาดเลยทันทีเลย
เมื่อบางทียังไงมันก็ออกฝาดอยู่แล้ว
ครับ
สด
คราวนี้ไอ้สายพันธุ์บาฮีเนี่ยเนื่องจากกินผลทานผลสุกเนี่ย ถ้าไม่ติดฝาดจบเลย นะครับเรื่องการไปซื้อในตลาดและการ
ครับ
ทำ ไปจำหน่ายในตลาดนะถ้าไม่ติดฝาดเนี่ยเขาต้องลองชิมดูก่อน
อืม
เมื่อปีที่แล้วเนี่ย เราได้ความหวานจริง แต่เราไม่ได้ผลผลิตได้ขนาดนี้ นะฮะ
ถือว่าดีเลยครับ
ถือว่าดีครับเพราะว่า
หนึ่งในเรื่องของระบบนิเวศนะผมว่าเนาะ
ใช่ใช่ฮะ
นะครับ แล้วปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับ
มันมีเรื่องของ <coughs> ผลผลิตเนี่ยถ้าใช้เป็นอินทรีย์เนี่ยมันจะแตกต่างกับเคมีไหมครับเรื่องราคาของตัว
เรื่องราคานะครับสมมติว่าเคมีเนี่ยตอนนี้โพสต์ขายกันอยู่ที่300 350นะครับตอนนี้ผมโพสต์ขาย600
ต่อ1กิโล
ต่อ1กิโลกรัม500 600 บาท
เพราะว่าเป็นอินทรีย์ใช่ไหมครับ
เพราะว่าเป็นอินทรีย์เป็นอินทรีย์เราเป็นอินทรีย์เพราะว่าเป็นอินทรีย์พอใส่ไปแล้วเนี่ยยาเราไม่ได้ฉีดเลยไม่ว่าจะเป็นยาเชื้อรายาฆ่าแมลงต่างๆเราไม่ได้ฉีดเลย
อืม อืม
เราไม่ได้ฉีดตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจบในกระบวนการตรงนั้นนะฮะ
เพราะว่าเริ่มต้นที่ที่ดิน
เพราะว่าโรคราเน่าอะไรต่ออะไรก็ไม่มา
อ่า ครับ
นะ
ก็ช่วยได้เยอะลดต้นทุนด้วยไหมครับ
ช่วยได้เยอะ ลดต้นทุนก็
ปกติ
ต้นหนึ่งก็ใช้ต้นทุนไม่เท่าไหร่ไม่กี่บาท นะฮะ เพราะว่ากระสอบหนึ่งก็25กิโล กระสอบนึงก็ใส่ได้5ต้น ก็ใช้ระยะเวลากว่าจะ ตัดได้นี่ก็ประมาณสัก180 150กว่าวัน150 160วัน นะครับ ไม่ถึง6เดือนนะประมาณ5เดือน
หลังผสมเกสร
หลังผสมเกสรใช่ครับ นะฮะ น้ำหนักจะดีขึ้นด้วยแล้วเสร็จแล้วก็เพราะว่าน้ำตาลมันค่าน้ำตาลสูงปุ๊บน้ำหนักจะดี นะครับน้ำหนักจะดี
คือลูกค้าไม่ต้องห่วงน้ำหนักปลายทางเลยถ้าเราส่ง
น้ำหนักปลายทางไม่ต้องห่วงเพราะว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะ
ครับ มาเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้นครับ
มาเท่าไหร่ไปเท่านั้น
เพราะว่าปลายทางถ้าเกิดว่าใช้เป็นพวกเคมีนะมันจะเหี่ยวนะพี่ลบ
ครับ
มันเหี่ยวน้ำหนักหายแน่นอน
อันนี้เราไม่ได้แบ่งลูกเราไม่ได้แบ่งเราไม่ได้
ไม่ได้แต่งใช่ไหมครับ
แบ่งลูกไม่ได้แต่งลูก
ปล่อยให้ร่วงเองเลย
ปล่อยให้ร่วงให้ดีกันเอง
พี่วรบนี่เป็นอะไรครับ
อ๋อ
ธรรมชาติใช่ไหมครับ
อันเนี้ยมันก็ธรรมชาติอะไรนะ อะไรเขาเรียก
เป็นพวกมีพวกขี้พวกอะไรมานั่นอยู่แล้ว
ลาสนิมอะไรเงี้ย คือเราไม่ฉีดปุ๊บมันก็จะเจอแบบเนี้ย
อ๋อ
แต่ต้นจะความสมบูรณ์ของต้นจะเขียวดูสังเกตดูตรงนั้นอ่ะ
ครับ
มันจะเขียวขึ้นเขียวปัดเลย
ใบเขียวเข้มเลย
อ่ะ เราจะไม่ฉีดอะไรเลยเพราะว่ากลัวเพราะว่าเราเป็นออร์แกนิก นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ความแตกต่างระหว่างที่เราใช้ อินทรีย์กับเคมีนะครับ ที่เราเห็นความแตกต่างก็คือใน เรื่องต้นนะครับต้นที่มันแตกหน่อเข้ามานะครับแตกหน่อมาใหม่แตกหน่อมาใหม่แล้วเนี่ยต้นนี้เป็นต้นหน่อแยกออกมา แล้วต้นนี้ มีแทงจั่นออกมาสองช่อนะครับสองช่อซึ่ง ผมตัดไปทิ้งช่อนึงเพราะว่ากลัวว่าต้นมันจะไม่สมบูรณ์นะครับก็เลยเนี่ยมันมีความงอกงามขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ ที่วันมีคาต้นเลยมีลูกคาต้นเลย พอดีแกะยากนิดนึง นะฮะเดี๋ยวแกะให้ดู ครับ ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่สวยนะครับ มีสองช่อผมตัดทิ้งไปช่อหนึ่ง นะครับ ลูกใหญ่นะครับซึ่งเราไม่เคยพบไม่ค่อยเจอตรงนี้แสดงว่ามีความสมบูรณ์ของต้นนะครับ เนี่ยครับที่อีกอย่างนึงก็คือที่เราดูกันแล้วเนี่ยนะครับที่ผ่านมาไม่ดกถึงติดดินขนาดนี้นะครับไม่ติดดินถึงขนาดนี้แล้วเสร็จแล้วก็เราก็จะเจอพวกแมลง แล้วก็เชื้อราในพวงในช่อนะครับแต่หลังจากที่เราใช้ วัสดุตัวนี้นะครับ วัสดุอินทรีย์ของต้าถงตัวเนี้ย เราไม่เจอในเรื่องของโรค แมลงที่อยู่ในนี้ที่อยู่ตามโคนต้นหรือว่าเชื้อราที่อยู่ที่โคนที่ลูกที่ช่อมันจะไม่มี นะฮะ ลูกเนี่ย ปกติแล้วเราจะไม่ค่อยเปิดนะครับ ที่ผ่านมาเราต้องเปิดตลอดเลยเพราะลูกมันร่วงตลอด พอลูกร่วงแล้วนั่นทำให้เกิดเชื้อรา แต่เนื่องจากว่าขั้วมันเหนียวปุ๊บ ลูกมันก็ไม่ร่วง พอลูกไม่ร่วงปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่เกิดเชื้อรามันก็แห้งไป นะครับ เนี่ยติดดินเลยครับ ช่อนี้นะครับ
อืม
อันนี้2 ปีแล้ว ช่อนี้ก็น่าประมาณสัก10 โล 10 โลนะฮะ
อืม แมลงที่มีการรบกวนพวกนี้บ่อยๆจะมีเช่นอะไรบ้างครับ
ก็น่าจะเป็นพวก หนอนหัวดำพวกอะไรต่ออะไร พวกหนอนหัวดำพวกด้วงนะครับหนอนหัวดำพวกด้วงพวกเชื้อรา ต่างๆมด นะฮะมด หรือปลวกเข้าไปทำลายในนี้ นะฮะ ก็ เราของเราก็จะไม่เจอตรงนี้นะฮะ
กำลังสัมภาษณ์คุณนิธิรุตอยู่ดีๆนะครับ ก็ภรรยาแกเดินมาแล้วบอกแล้วนี่มีคนสั่งจองมาแล้ว
มีคนซื้อ
อืม
นะครับ สั่งจองมาทางออนไลน์แล้วนะครับอันนี้ภรรยา คุณนิธิรุตนะครับ คุณปุ้ยนะครับ ลูกค้าสั่งมาเท่าไหร่เลย
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ลูกค้าสั่งยังไงบ้างครับ
ก็มีออเดอร์มาทั้งหมดเนี่ยปีนี้เอา
มีออเดอร์มายังไง
ก็
พูดได้เลยว่าปีนี้รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรท่านเฉลิมชัย ศรีอ่อนเนี่ยสั่ง200
อืม
กิโลฮะ
อืม
คงจะ
คือเขา
ให้ท่าน
ก็สั่งมาเรื่อยๆแต่ว่าเราเก็บให้เขาไม่ได้
แต่ก็สั่งมาเรื่อยๆ เก็บไปเขาไม่ได้เพราะว่าเราต้องการ
มันยังไม่หวานอืม
ทยอย มันยังไม่แก่เต็มที่เนาะ
ใช่ค่ะ บางคนเขากินฝาดได้เขาชอบแบบนี้ก็แล้วแต่เขา
ครับครับ เอาเก็บเลยทั้งนั้นอ่ะผมอุตส่าห์ปิดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ก็เก็บต้นนู้น
ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีสั่งมาวันนั้น
ต้นนู้นเลยค่ะ
ขอ200 กิโล
ขอโทษนี่ขอโทษ
เอาไปให้ นะฮะ
ถ่ายตอนเก็บด้วย
อือฮึเก็บสดๆเลยนะครับเนี่ย
นั่นแหละ
แล้วปุ๋ยนี่เราไปใช้ที่ บ้านของรัฐมนตรีด้วยนะ
ประจวบ
ที่ประจวบเราไปใช้ด้วยที่นู่นด้วย
สวนท่านปลูกไว้กี่ต้นครับ
5 ต้น5 ต้น
ต้นครับ
โอเค
ครับก็หลังจากที่เราเที่ยวชมสวนอินทผลัมของพี่นิธิรุตได้สักพักนะครับ ผมก็ สุดท้ายนะครับก็อยากให้พี่นิธิรุตนะครับ ฝากอะไรไว้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไทยหน่อยนะครับ ว่าในเรื่องของความพึงพอใจ หรือว่าความแตกต่างนะครับ หลังจากที่เราใช้วัสดุอินทรีย์ต้าถงไปแล้วนะครับ เชิญครับ
ครับ ต้อง ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดนะครับและเสร็จแล้วก็ทำให้ต้นทุนการ ดูแลรักษาต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับก็เราก็หันมาใช้หลังจากใช้ วัสดุอินทรีย์ของต้าถงเนี่ย มันก็ทำให้ค่าใช้จ่ายเราลดน้อยลงครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับครึ่งต่อครึ่งแล้วเสร็จแล้วก็ เราไม่ต้องดูแลรักษามาก เพราะจะใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ย ยาไม่ได้ฉีดนะครับเราได้ออร์แกนิก 100% เลยยาไม่ได้ฉีดแล้วเสร็จแล้วแมลงต่างๆก็ไม่มีโรคเชื้อราอะไรต่ออะไรก็ไม่มีนะครับ ได้คุณภาพนะครับ แล้วก็ได้ประหยัดนะครับ ประหยัดก็ไม่ต้องดูแลรักษามาก ที่สำคัญก็คือ ได้ผลผลิตเนี่ยได้มาเป็นกอบเป็นกำ มากกว่าคราวที่มันผ่านมานะครับ ขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายเหมือนที่ผ่านมานะครับ และเสร็จแล้วรสชาติก็เปลือกก็จะบาง หวานกรอบขึ้นนะครับก็จึงฝากชวนเกษตรกร ที่ทำสวนด้วยกันนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นสวนอินทผลัมหรือสวนผลไม้อื่นก็ตามนะครับก็ ลองมาทดลองใช้ดูได้ผลจริงๆครับ
ส่วนเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจนะครับวัสดุอินทรีย์ นะครับปรับปรุงดินต้าถงนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์แล้วก็ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ